สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความพยายาม การเดินหน้าต่อไปนะคะ แบบช้าแต่ชัวร์ เรื่องของการทิ้งอดีตนะคะ หรือความรู้สึกไม่ดีบางอย่างไว้เบื้องหลังเป็นต้น การงานนะคะ สัปดาห์นี้เหมาะกับการเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายนะคะ การรอคอยข่าวดีอย่างใจเย็น เป็นสัปดาห์ที่หากมีปัญหาอุปสรรคนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนเพื่อรอเวลาที่เหมาะสมนะคะ ในการแก้ไข การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ หรือมีเพื่อนร่วมงานต่างๆ เป็นการถนอมน้ำใจหุ้นส่วนนะคะ หรือว่าผู้มีอุปการะอาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่คอยช่วยเหลือ support ธุรกิจการทำงานของคุณ ก็จะทำให้ผลประกอบการนะคะ หรือว่าผลงานออกมาดีร่วมกันนะคะ เพราะว่าเหมือนน้ำพึ่งเรือนะคะ เสือพึ่งป่าเป็นต้น เรื่องของการเงินนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับรายรับรายจ่ายนะคะ ที่เข้ามาปัญหาก็จะคลี่คลายนะคะ ปล่อยเวลาไปสักระยะหนึ่งนะคะ การเงินก็จะเริ่มงอกเงย ผลกำไรนะคะ ก็จะมีมาอย่างช้าๆ ใครที่ทำด้านเกษตรกรรมต่างๆนะคะ ก็จะเกี่ยวกับการที่ต้องฟูมฟักดูแล รอเวลาเพื่อออกดอกออกผลเป็นต้น ด้านสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุความประมาทนะคะ จากคุณเองหรือผู้อื่น การอยู่ร่วมกับคนเยอะๆนะคะ การเดินทางท่องเที่ยวต้องอย่าประมาท ตรวจเช็คยานพาหนะ เกี่ยวกับเรื่องของทางน้ำนะคะ การเดินทางทางบกด้วย คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการตัดสินใจ หากมีความรักพบรักอยู่นะคะ เหมือนเป็นช่วงดูใจการรอเวลา เพื่อที่จะเดินหน้าหรือถอยหลังนะคะ ต้องเป็นการดูเชิงกันก่อนแบบนั้น ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์กับคนรักคู่ครองเป็นไปตามปกติราบรื่นนะคะ ไม่หวือหวามากนัก ถือว่าเป็นการฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆประคองความรักความสัมพันธ์ให้ราบรื่นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ